สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจะถ่ายบรรยากาศในเมืองที่ยายเพ็ญอยู่นะคะให้ดู ตั้งแต่ คนส่วนมากน่ะเขาจะได้วัคซีนกันแล้ว แล้วก็เมืองก็เริ่มเปิด แล้วก็โคโรนา มันก็เริ่มจะคือ ชะงักนะคะ คือไม่ลามมาก แล้วก็มันลดลงลดลง แล้วก็มีน้อยมากที่คนจะติด แล้วก็ส่วนมากประชาชนของเขาจะฉีดวัคซีนกัน เกือบโอ้โหส่วนมากเลยค่ะ ส่วนมากส่วนน้อยที่ยังไม่ได้ฉีดเขาก็จะฉีดไปเรื่อยๆจนถึงหน้าร้อน หน้าร้อนนี่ก็หน้าร้อนของที่นี่ก็อีกเดือนหน้า เดือนหน้าเดือนโน้น2 เดือน เดี๋ยวยายเพ็ญจะถ่ายบรรยากาศในเมืองให้ดูนะคะ คือยังไงอ่ะยายเพ็ญเห็นก็ยังชื่นใจเลยค่ะ เห็นคนผู้คนมากมายในเมือง เดี๋ยวชมกันค่ะ